สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องนี้นะครับสำหรับผมช่องนี้ช่องอาชีพแก้จนBELLนะครับเนาะ วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีสอนทำปลาหมึกไม่ให้คาวนะครับไม่ให้มีกลิ่นคาวและไม่เค็มเลยนะครับ โดยวิธีการนี้คือวิธีการตีเกลือนะครับเนาะ <coughs> สำหรับท่านไหนที่อยาก ซื้อปลาหมึกย่างแล้วมาไว้ทานเองนะครับเนาะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่ทำให้ปลาหมึกของท่านนะครับสะอาดแล้วไม่คาวนะครับเนาะคือการวิธีตีเกลือปลาหมึกนั่นเองนะครับเนาะสำหรับมือใหม่ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับไอ้นี่เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับเนื้อปลาหมึกนะครับที่ได้มาจากการ ละลายน้ำนะครับเนาะละลายน้ำเสร็จของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเกลือป่นนะครับเกลือป่นของแอโร่นะครับห้ามใช้ของปรุงทิพย์นะครับของปรุงทิพย์มันจะเค็มนะครับ นี่เป็นเกลือของแอโร่นะครับ2 กรัมนะครับ2 กรัมนะครับผมจะใส่ไปนะครับ เทคนิคของเราก็คือเราจะคนนะครับเพื่อนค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 นให้เพื่อนคนประมาณเพื่อนๆคนประมาณ5 นาทีพอนะครับเนาะ5 นาทีพอนะครับถ้าคนนานไปคนนี้น้ำเกลือมันจะซึมเข้าไปใน ปลาหมึกของเรานะครับปลาหมึกของเราอาจจะเค็มได้นะครับเนาะน้ำแล้วเวลาเราไปจิ้มกับน้ำจิ้มมันอาจจะผิดเพี้ยนนะครับ เพราะนี่ผมทำมาจากประสบการณ์จริงนะครับ ให้เพื่อนๆทำประมาณ5 นาทีพอนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มจะมีฟองออกมาแล้วนะครับ ฟองน้ำคาวอันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำคาวปลาหมึกนั่นเองเนาะเพื่อนๆเนาะนี่ครับ ตีเกลือไปนะครับเอาไม้มาหมุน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 นะครับแบบง่ายๆนะครับเนาะ ถ้าเจ้าใหญ่ๆเขาก็จะใช้เครื่องไอ ซักผ้านะครับปั่นนะครับเนาะเราใช้มือก็พอนะครับสำหรับย่างทานเองนะครับเนาะ สีปลาหมึกเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับก็เริ่มสะอาดขึ้นนะครับเนาะ ไอปลาหมึกตัวเนี้ยมันมาสวยอยู่แล้วนะครับผมซื้อมาจากแมคโครนะครับเนาะนี่ครับ ของแมคโครที่ผมลงคลิปก่อนๆนะครับของเขาจะมาสวยอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเอาไปตีเกลือยิ่งจะสวยแล้วไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับเนาะมันจะเด้งนะครับตีเกลือนะครับ นี่ครับฟองเขาเริ่มจะออกมาละนี่ ดูนี่ครับฟองน้ำคาวของเขานะครับเนาะนี่ เพื่อนๆจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ที่ใช้ทำความสะอาดปลาหมึกไม่ให้คาวเลยนะครับไม่มีกลิ่นคาวแล้วไม่เค็มนะครับ ก็เทคนิคก็คือไม่ตีเกลือนานเกินไปนะครับประมาณ5 นาทีพอครับเพื่อน นี่ครับ คนไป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 จนฟองมันออกมาแบบสุดๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำนะเพื่อนๆนะ เราจะเอาไปล้างน้ำ ขั้นตอนสำคัญที่สุดก็คือการล้างน้ำเปล่านะครับ ดีที่สุดนะครับ ให้ล้างประมาณ 4-5 รอบนะครับ ล้างน้ำเปล่านะครับ ให้เพื่อนๆล้างน้ำเปล่าประมาณ 4-5 รอบนะครับเป็นฟองคาวของปลาหมึกนะครับ นี่ ครับ น้ำคาวออกมานะครับ ปลาหมึกก็จะเด้งสวยแล้วนะครับนี่ครับ นี่แค่นี้ก็ปลาหมึกของเราก็จะไม่มีกลิ่นคาวนะครับแล้วไม่เค็มนะครับ ขั้นตอนสำคัญคือให้เพื่อนๆล้างน้ำนะครับผมเน้นย้ำว่าล้างน้ำเปล่าของเรานะครับประมาณ 4-5 รอบเนาะ ประมาณ 4-5 รอบนะครับ ล้างไปเลยล้างจนมันสากๆมือไปเลยนะครับ หมึกมันก็จะเด้งนะครับ เด้งแล้วไม่เค็มนะครับเนาะ แต่เทคนิคของผมในการที่ผมเอาไปขายนะครับผมจะใช้ วิธีการแช่น้ำนะครับเนาะ แช่น้ำไว้นะครับ ทำให้เพื่อนๆทำความสะอาดล้างไปเลยนะครับ ล้างไปสัก 4-5 น้ำเนาะ นี่ เขาก็จะขาวสีสวยนะครับล้างจนน้ำฟอง ไอ้ที่เป็นฟองใสๆนี่หายไปเลยนะครับให้เพื่อนๆล้างแบบนี้เลยนะครับเนาะ ล้างไปสัก 4-5 น้ำเลยนะครับ ขั้นตอนสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ครับล้างไปเลยนี่ครับเห็นไหม น้ำฟองเขาก็จะเริ่มหายเลยนะครับเนาะ อันนี้ผมมาตั้งกล้องถ่ายให้เพื่อนๆดูคนเดียวนะครับเนาะ นี่ครับ ล้างสัก 4-5 น้ำไปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเสียบไปขายให้เพื่อนๆล้าง 4-5 น้ำเสร็จแล้วใช่ไหมครับจนหมึกมันสะอาดแล้วให้เพื่อนๆเอาแช่น้ำไว้ครับจนกว่าเราจะไปขายเราถึงจะยกออกจากน้ำตัวนี้นะครับเนาะ ให้เราเอาแช่น้ำไว้ครับ นี่หมึกเขาก็จะสดสวยสะอาดมากขาวจั๊วเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ หมึกจะไม่มีกลิ่นเวลาย่างเวลาลวกนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหนึ่งวิธีนะครับที่เรา จะทำทานหรือทำไปขายนะครับวิธีตีด้วยเกลือนะครับเนาะนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่เสียสวยมาก เสียบเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาแช่น้ำไว้แบบนี้นะครับเนาะ พร้อมเอาไปย่างนะครับ พร้อมเอาไปย่างแล้วนะครับ นี่ผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ผมก็ขายเป็นอาชีพอยู่แล้วนะครับ ทำแบบมืออาชีพอยู่แล้วนะครับเนาะ ยังไงก็ ดูคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับวิธีทำปลาหมึกไม่ให้มันคาวนะครับเนาะ แล้วสวยเด้งนะครับแบบมืออาชีพทำกันนะครับ ผมก็ทำแบบนี้นะครับ ก็ มือใหม่ก็ดูไว้นะครับเนาะไม่มีอะไรยากนะครับก็ทิ้งท้ายนี้ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาลงว่า คลิป คางปลาหมึก1 กิโลจะได้เสียบ ปลาหมึกจะได้กี่ไม้นะครับเวลาเราย่างขายเนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับมือใหม่เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้สอนให้ทุกคนทำความสะอาดปลาหมึก แบบเซียนแบบมืออาชีพก่อนนะครับเนาะโอเค bye bye เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า bye bye เพื่อนๆ